สวัสดีครับทุกท่านมาศึกษาและฝึกทักษะ เรื่องดวงยามกันต่อนะครับ มาถึงดวงยาม ประจำวันศุกร์เดือน 8 ปีมะโรง รหัสของดวงยามขึ้นไว้บนหน้าจอศึกษาไปด้วยกันนะครับ ในสัตตเลข ศุกร์เป็นบริวารนับตั้งแต่ช่วงเวลา เช้า 6 นาฬิกาถึง 7:30 น.ศุกร์เป็นบริวารก็จะมาที่อัตตะเป็นบริวาร อริเป็นบริวาร สุภะเป็นบริวาร นะครับ แล้วก็รองด้วย 15 นี้คือกำลังของดาวพระจันทร์ เพราะฉะนั้นก็จะเชื่อมโยงไปถึงจันทร์ด้วยนะครับ แล้วก็จันทร์ก็จะเชื่อมนะมาถึงพระเสาร์ นะแล้วก็เสาร์นี่ก็จะเชื่อมมาถึงอาทิตย์ แล้วก็เสาร์เองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เกี่ยวข้องในวันนี้ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 4 ตัวก็คือ 6 7 1 2 มีความสัมพันธ์กัน แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงเช้าต่อเนื่องยามกันเลยนะครับ นะ ทีนี้ก็มาดู แยกทีละเรือนชะตาทีละเรื่องก่อน ในช่วงเช้า อัตตะเป็นบริวารก็คือตัวเรา อรินี่คือการจัดการปัญหา เช่นการชำระล้างร่างกาย การแต่งองค์ทรงเครื่องใดๆก็ตามแต่นะครับ เพื่อทำให้ตัวเองนั้นดูดี แล้ววันนี้ก็ค่อนข้างจะสำอางเป็นพิเศษ ศุกร์รองด้วยพระจันทร์นะครับ ก็จะทำตัวเองให้ ค่อนข้างจะสวยจะงาม เพื่อเสริมเดช เสริมความน่านับถือ เสริมบารมีแก่ตน แล้วก็ตามพระศุกร์มาที่โภคสมบัติสักกะ ก็ถือว่าเป็นวันที่จะได้ ดูแลตัวเอง จัดการปัญหาต่างๆ แล้วก็บำรุงเรื่องของสุขภาพนะดูแลเรื่องบุคลิกลักษณะของตัวเอง ดูดีทีเดียวในวันนี้นะครับ แล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่การงานก็เป็นเรื่องปกติ แต่การที่พระศุกร์เป็นบริวารชนอริ แล้วก็มาชนพระจันทร์อาทิตย์เสาร์เนี่ย ก็ควรเตรียมตัวถ้าเดินทางออกไปข้างนอกก็คือชุดกันฝนนะครับ จะเป็นร่มอย่างน้อยก็เป็นร่ม นะ ถึงแม้ฝนจะไม่ตก แต่บางทีก็อาจจะมีน้ำหกเลอะสาด ทำให้ร่างกายสกปรกเสียทรงได้ มาในยามที่สอง ยามที่สองก็เป็นพุธครองยามนะครับ อันนี้ก็จะมาแทรกเรื่องราวสักนิดหนึ่งนะซุกนี่พุธนี่ก็ถือว่าเป็น มูละ มูละก็คือสิ่งที่มีอยู่ ปักหลักปักฐานอยู่นะครับ หรือจะเป็นพวกหลักทรัพย์ความมั่นคง การขยับขยายก็ได้ เวลา 7:30 น.ถึง 9 น.พุธโภคา เป็นมูละ พันธุเป็นมูละ ทาสีเป็นมูละ รองด้วย 16 ก็คือโสรสมงคล ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเรื่องที่ดี แต่ในข้างล่างเนี่ยมาชนมหาโจร มาชนอัตตะนะ คำว่ามหาโจรในที่นี้ก็แปลในความหมายตัวเอง จะต้องเร่งรีบฉกฉวย นะ แล้วก็ถ้าแปลในความหมายของคนอื่น ก็อาจจะหมายถึงคู่แข่งขันปัญหาอุปสรรคที่อาจจะได้พบเจอทำให้เราต้องมีความเร่งรีบ แล้วพอแปลความหมายนี่ก็จะแปลว่าโภคาพันธุได้แก่บรรดาพวก อสังหาริมทรัพย์บ้านเรือนที่ดิน นะครับ ทาสีรองด้วย 16 อันนี้ก็จะหมายถึงการจัดการเพื่อที่จะทำการค้าการขาย จะซื้อจะ ขาย บางคนก็อาจจะได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ เช่นท่านที่มีที่มีทางนะ มีบ้านมีเรือน อยากจะขาย ในช่วงนี้ก็ไปทำพิธีบอกกล่าว อันนี้ถ้าพูดถึงของคนที่ต้องการขายที่ขาย ที่อยู่อาศัยบ้านเรือน หรือจะเป็นรถราพาหนะที่ตัวเองครอบครองอยู่นะครับ ก็ต้องเร่งจัดเร่งทำ แต่ขณะเดียวกันถ้ามีใครติดต่อ มาสู่มาหาในช่วงเวลานี้ ก็มีเจตนาที่ ไม่ค่อยจะดีเป็นไปในเชิงลบให้มองว่าอย่างนั้นนะครับ อยู่ที่ว่าเรื่องราวชีวิตของคุณนั้นจะเกี่ยวข้องกับ สิ่งใด ถ้าโภคามาพันธุ ก็จะหมายถึงเรื่องของ ญาติพี่น้องก็ได้นะครับ ที่ตัวเองนั้นจะต้องพูดต้องคุยต้องจัดการอย่างเร่งด่วน หรือโภคามาพันธุจะแปลว่าร่างกายตนก็ได้นะครับ ที่จะต้องดูแลแล้วก็พอลองด้วย 16 เนี่ยก็ควรจะแต่งกายให้ดูดีแล้วก็ภูมิฐานสมฐานะตัวเองสักหน่อย แล้วถ้าโภคาพันธุทาสีนี่ก็หมายถึงการได้จัดการเรื่องเกี่ยวกับร้านค้า การประกอบอาชีพทำมาหากินนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเร่งรีบเร่งด่วนซะหน่อย ก็จะทำให้เกิดความมั่งคั่งและมั่นคง นะครับ ใครเปิดร้านช่วงเวลานี้ก็อาจจะมีคนติดต่อมาสู่มาหา มีงานด่วนงานเร่งเข้ามาให้จัดการ ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ทำแล้วสำเร็จมีลาภมีผลดี มาช่วง ยามที่3ที่4อันนี้ก็ถือว่าเกี่ยวเนื่องถึงกันแล้วก็ข้ามไปอีกทีก็คือยามที่7ของวันก็คือยามจันทร์ยามเสาร์ ยามอาทิตย์นะครับมันจะสัมพันธ์กับยามพระศุกร์เพราะฉะนั้นทั้งวันก็จะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในยามที่3จันทร์นี้เป็นเดชครองยาม ปิตาก็แปลว่าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่พ่อครูบาอาจารย์ได้นะครับ หรือจะเรื่องของคำพูดการเจรจา พอจันทร์เป็นเดชเนี่ยก็ถ้าเกี่ยวกับการพูดการเจรจาก็ต้องมาจากใจอาศัย กาลเทศะรู้จังหวะจะโคน แล้วก็นุ่มนิ่มอย่าพูดจารุนแรงนะครับซอฟต์ๆหน่อยวันนี้ แล้วก็ถ้าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะก็จะเป็นการดีเข้าไปช่วยเหลือและบริการนะครับ แล้วโยงมาที่กระดุมพระก็คือเรื่องการประกอบอาชีพการงานหาเงินเงินใช้จ่ายเงินหมุนเวียน นะครับก็เป็นเดชค่อนข้างจะมีเรื่องที่เข้ามาให้จัดการ โยงมาที่พยายะนี่ก็คือการจ่ายหรือการเก็บนะครับ การจ่ายหรือการเก็บ แต่พอมาชนกับ ดาวเสาร์10เนี่ยก็คือเสาร์เนี่ยตกอุตสาหะนะ ก็ถือว่าอาจจะต้องมีเรื่องจ่ายออกนะครับมีเรื่องจ่ายออกนะหรือ ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย นะให้ทรัพย์มาแล้วแล้วก็ต้องมีเรื่องจ่ายออกไปจ่ายออกไปเรื่องใดมาดูตรงนี้ก่อนอุบาทภริยัง ก็จะหมายถึงการชดเชยชดใช้ แก้ไขสิ่งที่เรา จะต้องรับผิดชอบหรือผู้ใหญ่ท่านนั้นจะให้เรารับผิดชอบนะครับ แล้วก็มาชนยามพระเสาร์ ก็ต่อเนื่องยามเสาร์ไปเลย 10:30 ถึงเที่ยงนะครับ ยามเสาร์ก็ตกอุสาหะหีนะอุสาหะนี่ก็จะแปลว่า อาจจะมีเรื่อง ทุกข์โศกไม่สบายใจหงุดหงิด เร่าร้อน เครียดโยงมาที่ปัตตนิอ้าวก็แฟนนี่แหละ ก็เรื่องแฟนหรือเรื่องพันธสัญญาที่ผูกพันกับตัวเองสิ่งที่ตัวเองจะรับผิดชอบ รับผิดชอบเรื่องอะไรเรื่องการเรื่องงาน หรือไม่ก็อาจจะได้รับมอบหมาย แฟนมอบหมายให้นะครับอยู่เฉยๆก็มีเข้ามานะหรือเขาเคี่ยวเข็นหรือไม่เขาก็ขอไปดำเนินการจัดการแทนแต่พอชนหีนะปัตตนิกัมมะเนี่ยอย่าเลยนะทำด้วยตัวเองดีกว่าถ้าให้แฟนทำก็อาจจะเสียหายแต่เขาอาจจะเคี่ยวเข็นให้เราทำหรือไหว้วานสิ่งใดให้เราทำนะครับทำอะไรล่ะก็เชื่อมมาที่7ช่วยเหลือ นาวังเรื่องการเดินทางก็ได้นะครับการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวนะ อาจจะช่วยให้ไปทำธุระนู่นนี่นั่น แล้วก็เสาร์นี่ก็มากระทบกับจันทร์มากระทบกับกระดุมพระมากระทบกับปิตาก็เป็นเรื่องที่จะต้องจัดการเรื่องการใช้จ่ายมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับหรืออาจจะให้ดำเนินการไป เก็บเช็ค ไป เรียกรับเงิน หารายได้ กับลูกค้านี่ก็ได้แล้วก็7มาชนกับอาทิตย์จะข้ามมาในยาม อาทิตย์นี่เป็นอายุนะครับเป็นอายุก็คือการดำเนินชีวิต นะ ก็จะแปลข้ามยามสัมพันธ์กันไปเลยนะครับก็ถือว่าเกือบทั้งวันวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้แต่มีเรื่องดีๆเข้ามาแทรกเรื่อยเหมือนกัน เมื่ออาทิตย์มา ชนกับพระเสาร์ หนึ่งอยู่ที่ภพลาภะก็การแสวงหาลาภผลรายได้หน้าที่การงานตำแหน่งการดำเนินชีวิตเนี่ยเป็นอายุด้วยนะครับ พอมาชนกับ7มันก็จะมีแต่เรื่องเร่งรีบไฟลนก้นแล้ว7นี่ก็เป็นอุตสาหะด้วยนะก็นู่นแหละคู่ครองคนรักหรือสัญญาเรื่องการเรื่องงานมีการเร่งการเร่งงานเข้ามา ก็ค่อนข้างจะอยู่นิ่งไม่ได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะทำให้ตัวเองนั้น จะต้องรับผิดชอบเดือดร้อนพอควร แต่ก็มาชนตนุมาชนทนังเนี่ยก็เพราะว่าตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ค่าจ้าง มันดีนะจึงต้องเร่งรีบให้เกิดความสำเร็จนะครับแต่ก็ไม่ชนกาลีเลยแสดงว่าการเร่งรีบจัดการเรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะเรื่องการเงินการประกอบอาชีพต่างๆเนี่ย นะอาจจะมีคนมาเร่งรัด มีเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็การแต่งตัวบุคลิกใดๆก็ตามนะครับ วุ่นวายหน่อยแต่เป็นไปด้วยความสำเร็จ นะเรียกว่างานยุ่งมากในวันนี้นะครับแต่ก็มีเรื่องชิลๆสบายๆอยู่เป็นบางช่วง แล้วทีนี้ก็มาในช่วง 12 นาฬิกา ถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีพระฤหัสครองยามเป็นมนตรีอันนี้ดี มนตรีแปลว่าการเกื้อหนุนการช่วยเหลือความเมตตาใยดีนะครับการช่วยเหลือเกื้อหนุนกันนะการอุปถัมภ์ค้ำชูกันมัชฌิมา ก็อาจจะหมายถึงเพศตรงข้ามหมายถึง ปานกลางความพอดีนะครับ จาก4มาเป็น3จาก3เหลือ2 ก็ประมาณนี้นะก็ไปตัดกันเอา มัชฌิมาก็จะแปลว่าความพอดีพองามก็ได้หรือบางส่วนก็ได้เช่นถ้าครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยก็จะช่วยได้ครึ่งหนึ่งที่เหลือก็คือตัวเองต้องลุยด้วยตัวเองนะครับ พอพฤหัสเป็นมนตรีมัชฌิมาเชื่อมมาที่ปุตตะ ปุตตะก็จะแปลว่าลูกน้องลูกน้องลูกหลานบริวาร พฤหัส ผู้มีปัญญาผู้มีความรู้ เชื่อมมาที่มรณะ เชื่อมมาที่มรณะอันนี้ก็จะหมายถึง ได้ช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน นะป้องกันความเสียหายต่างๆนะครับแต่ก็จะต้องมีสินน้ำใจจ่ายด้วย นะมีค่าตอบแทนด้วยเพราะพฤหัส รองฐานด้วย12คือพระราหู5กับ8เนี่ยมันเป็นช่วงที่จะ ใช้กลยุทธ์นิดนึงนะครับ คำว่ากลยุทธ์ถ้าภาษาทั่วไป ก็อาจจะใช้คำว่าตลบตะแลงนิดนึง บางทีก็อาจจะ หรือจะใช้คำ ยากๆมาอีกนิดนะเป็นนักปราชญ์ชั้นสูงใช้ก็คือคำว่าตอแหลนิดนึง5กับ8เขาเรียกว่า เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ทำให้ถูกเป็นผิดทำให้ผิดเป็นถูกนะครับแต่พอ ลองด้วยราหูตรงมรณะแบบนี้ อันนี้ตกกาลี จะแปลความหมายอื่นก็ได้นะครับยิ่งมาชนอาตมะก็คือพฤติกรรมการกระทำหรือตัวของเราเอง ลงมาที่เคหัง เนี่ยก็เป็นไปอย่างอื่นไม่ได้เลย ช่วงนี้หลายคนจะขอหวย พอดีก็ไปเจอกับสำนัก เจอครูบาอาจารย์เจอตำหนักเจอสำนัก หรือบางทีมันก็โผล่มาระบบออนไลน์ก็เห็น เลขเห็นหวย นะครับก็อาจจะเสียเงินซื้อ ก็ได้ตรงนี้นะ5ตกมรณะลองด้วย8กาลีเนี่ย ก็จะหมายถึงสำนักทรง เจ้าพ่อเจ้าแม่อาจารย์ใบ้หวยก็ได้นะครับเพราะว่าเขามาชนเคหังแล้วก็เราชอบซะด้วยมาชนอาตมะนะ เลยทำให้ต้องจ่าย ก็เป็นอย่างนี้ก็ได้เพราะเรื่องของการประสงค์ลาภลอยปุตตะแปลว่าลาภลอยก็ได้หรือประสงค์ทรัพย์ก็ได้นะครับ แต่ ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเมื่อพฤหัส มาชนกับกาลีใครอยากมีโชคต้องเสียก่อน เสียด้วยการ ทำบุญกับเด็ก นะให้ก่อนแล้วจะได้นะครับได้โชคได้ลาภจากคนตายจากโรงพยาบาล จากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือจากกุศลผลบุญที่ได้ทำกับเด็กหรือกับพระกับเณรก็ได้นะครับมรณะ ปุตตะมัชฌิมาพฤหัสเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงพระเณรก็ได้นะครับหรือจะร่วมสร้างวัดสร้างวาก็ดีนะก็ดำเนินการไปเสียแล้วจะได้ให้แล้วจะมีเป็นช่วงเวลาที่ดีแม้จะชนกาลีก็ตามนะครับแต่ขณะเดียวกัน ใครที่ ห่างหาย ลูกหลานบริวาร ก็ควรจะใส่ใจดูแลเพิ่มนิดนึงแม้จะอยู่ไกลกันห่างไกลกันก็ควรติดต่อสู่หาเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังจะหลงผิดบางสิ่งบางอย่าง นะครับอาจจะมีการเสพสุราหรือไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด นี่แหละ 12 นาฬิกาถึงเวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีควรติดต่อโทรหากันนะครับ ต่อไปก็เป็นยามอังคารอันนี้ก็ดีต่อเนื่องนะเพราะเป็นยามสี สีก็แปลว่าความสำเร็จสิ่งที่จะได้มาสิริมงคลดีนะครับอังคารเป็นสี เวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีจนถึงเวลา 15 นาฬิกา ดีเรื่องอะไรมาตาสตรีเพศ แม่ป้าย่ายายผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานเราโดยตรงก็ได้นะครับ แล้วก็โยงมาที่สหัชชะที่ติดต่อมาหรือผู้ที่เป็นเพื่อนพี่น้องเราก็ได้ นะ แล้วก็ทาสาอันนี้แปลว่าเป็นคนข้างนอกเพราะฉะนั้นสหัชชะเนี่ย สหัชชะมาตาก็อาจจะเป็นเพื่อนผู้หญิง นะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอันนี้ก็อาจจะเป็นเพื่อนผู้ชายแต่ก็มีอิทธิพลต่อจิตใจหรือเป็นหัวหน้า เป็นช่วงที่ดีต่อการติดต่อนะครับการเดินทางไปข้างนอกการติดต่อหา เพื่อนพี่น้องคนข้างนอกหรือการติดต่อหาเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ ประสงค์สิ่งใดจะสำเร็จดีการเดินทางก็สำเร็จดีแล้วก็ ฐานดวงยามทาสะทนัง นะแต่ก็พอมาทาสาทาสะเนี่ย มันต้องลงมือทำงานด้วยนะครับจึงจะได้ผลตอบแทนมานะเป็นเงินเป็นทองเป็นความมั่นคงหรือเป็นการเป็นงานก็ได้ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากประสงค์ทำสิ่งใดติดต่ออะไรให้ประสบความสำเร็จ 1 ใช้ปัญญา 2 ใช้ความเพียร 5 กับ 3 คือตัวปัญญาและความเพียรสมพลกัน นะครับแล้วก็เป็นยามที่ดีต่อเนื่องกัน 5 เวลาเที่ยง เป็นมนตรีไปจนถึง 3 สิ้นสุดที่ 15 นาฬิกาเป็นสี นะครับต่อเนื่องกันดีเพราะฉะนั้นดำเนินการในช่วงนี้จะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการติดต่อสื่อสารเรื่องการเดินทางไกลการดูแลลูกหลานบริวารการรักษาโรคหรือการส่งเสริมทางด้านการศึกษา สำเร็จสมประสงค์แน่นอนนะครับอันนี้ตามดวงยามเข้ามาสู่ยามที่7อาทิตย์เป็นอายุครองยามนะความหมาย ก็มาที่ทนังตนุลาภะสัมพันธ์กับ7 6แล้วก็2นะครับดังกล่าวแล้วก็เป็นช่วงที่เราจะต้อง จัดการเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเร่งรีบ นะ ถ้าไม่เร่งรีบก็จะมีคนเคี่ยวเข็นนะครับไฟลนก้นระเหยลอยชายอยู่ไม่ได้นะก็เป็นช่วงที่มีพลังมากในช่วงนี้นะครับพลังแห่งการขับเคลื่อนการประกอบอาชีพการงานต่างๆนะ แล้วก็มาในช่วงเย็น 16:30 น.ถึงเวลา 18 นาฬิกานะ 18 นาฬิกาก็สิ้นสุดยามกลางวันศุกร์ครองยามเป็นบริวาร แล้วก็จะต่อเนื่องไปถึงตอนเย็น 18 นาฬิกาไปถึงเวลา 19:30 น.นะครับอันนี้ก็เป็นช่วงยามศุกร์ศุกร์ครองยามเป็นบริวาร แต่ก็จะเกี่ยวเนื่องกระทบสัมพันธ์กับยามอาทิตย์ยามจันทร์ยามเสาร์นะครับ1 2 7 6เนี่ยสัมพันธ์ถึงกันตลอดทั้งวัน มาแม้กระทั่งค่ำๆถึงทุ่มครึ่ง นะ สัมพันธ์เรื่องอะไรพอมาในช่วงตอนเย็นเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการใช้จ่าย แล้วก็เรื่องการหารายได้พิเศษ นะครับ ศุกร์อัตตะตัวเราอริก็ จัดการปัญหามีปัญหามาให้แก้ให้ทำนะครับ แล้วก็อาจจะดูแลตัวเองนะ ดูแลตัวเองมีเรื่องของการใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองต่างๆ นะก็จะคล้ายๆกับเมื่อเช้าแล้วก็เป็นช่วงที่จะต้องมาทบทวน นะครับแล้วทีนี้ก็ต้อง ดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึง อย่าให้เจอความชื้นมาก แล้วก็ อาหาร พวกบรรดาที่มีไขมันอะไรต่างๆพวกนี้ ควรจะงดหน่อยนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ควรจะออกกำลังกายให้เหงื่อไหลใครย้อยจะดี เนี่ยเพราะว่าศุกร์เนี่ยธาตุน้ำประเภทน้ำไขมันน้ำดื่มน้ำกินน้ำหวาน นะครับกำจัดนิดจะดีนะ แล้วถ้าใครที่ประสงค์เรื่องการเสี่ยงโชคลาภผล นะถ้าช่วงเช้าเย็นมาก็จะดูเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บ ปัญหาอุปสรรคใบแจ้งหนี้ ของตัวเองนะครับหรือ มีใครมากู้มายืมหรือไปกู้ไปยืมใครก็ตามก็ดูเกี่ยวกับเจ้าหนี้ลูกหนี้ นะแล้วก็ มันก็จะมีความสัมพันธ์ไงเรื่องงานเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองของเราการแสวงหาอาจจะเป็นสถานที่ทำงานเงินค่าตอบแทนตำแหน่งพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเลขที่สามารถนำมาเสี่ยงโชคได้ นะส่วนมาในช่วงยามกลางคืนเนี่ย ก็กลางคืนเนี่ยก็จะเป็นยามอังคารนะ ช่วง 19 นาฬิกา ถึง 19:30 น.ถึง 3 ทุ่มอังคารเป็นสี มาตาสหัชชะทาสา อันนี้ก็จะแปลว่าสตรี แม่ป้าย่ายาย หรือสหัชชะ อาจจะเป็นเพื่อนพี่น้อง นะครับผู้ร่วมกลุ่มร่วมคณะ ทาสาที่อาสาช่วยเหลือ กิจกรรมกิจการงาน ปฏิบัติตามภาระหน้าที่ของตัวเองเพื่อประโยชน์ของคนอื่นเพื่อประโยชน์ของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ นะครับแล้วก็ ทาสะทนัง นะ ทำหน้าที่นั้นแล้วทำให้ได้ทรัพย์ ทำให้ได้ทรัพย์หรือ แสดงเรื่อง โชคลาภผลแก่ผู้คนสังคมกลุ่มไลน์ทั่วไป นะครับ มาตาสหัชชะทาสาสหัชชะเนี่ย ก็จะเป็นตัวชี้บอกว่าสหัชชะนะคือกลุ่มเพื่อนกลุ่มไลน์สตรีเพศ การติดต่อ การเดินทาง เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ คนที่เดินทางเพื่อไปทำประโยชน์ แก่คนอื่น นะคนนั้นให้โชค หรือเกี่ยวกับสิ่งนั้นให้โชค ถ้าจะแปลเป็นอย่างอื่นได้ไหมมันก็ต้องมีโจทย์มีคำถามนะเพราะคิดเองออกแค่นี้แต่ถ้ามาดู ในราศีจักรเนี่ยช่วงเวลา 20:25 น.เป็นต้นไปลัคนาจะเกาะอยู่ที่ราศีธนู นะครับ แล้วก็ยามในนวางก็คืออังคารเกาะอยู่ที่ราศีธนู นะเกาะอยู่ก็ถึง9ถึงเกตนะครับนี่เรือน5นะเกาะอยู่เรือน5เพราะฉะนั้น3 5 9 1น่าสนใจนะครับก็คือต้องแปลความหมาย อังคาร ดวงยามเนี่ยเขาเป็นดาววินาศ ดาววินาศนะ ในราศีจักร เป็นประเกษตรจากวินาศอยู่ที่เรือนภพอริ อยู่ที่เรือนภพอริ ร่วมกับพฤหัสซึ่ง ก็คือ ดวงยามตนุลักษณ์ของดวงยาม แล้วก็เป็นดาวภพพันธุด้วย 3 กับ 5 ดวงยามอยู่ด้วยกันมีศูนย์เกาะนะครับ 530 เนี่ย เกาะกันอยู่ เขาก็จะบอกว่ายามนี้เนี่ยมันเป็นยาม ของแม่ ของสตรีก็ได้ เพราะว่าพฤหัสพันธุผมจะแปลว่าแม่ แล้วก็เกี่ยวกับตัวเรา อริที่อาจจะมี โรคภัย มี เรื่องของ ยารักษาโรค มีหนี้มีสิน หรือถ้าไม่เกี่ยวกับพวกนี้ก็จะหมายถึงคนที่เป็นที่ปรึกษา คนที่เป็นที่